ปีหน้าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถูกหักหลังอยากให้ระวังสองท่านนี้เป็นหลักท่านองคมนตรีประยุทธ์คนที่สองคือท่านอนุทิน จริงๆเรื่องอำนาจ ฐานะตำแหน่งเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะโดนโจมตีค่อนข้างเยอะแต่ว่าตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาปลายเดือนเป็นต้นไปดูแล้วจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็มีคนหันมา support ค่อนข้างเยอะนะคะยกเว้นซะแต่ว่าช่วงประมาณเดือนพฤศจิกานะคะถ้ามีเรื่องของการประท้วงหรือว่ามีเรื่องของการหักหลังกันเองอันเนี้ยก็จะกระทบโดยตรงเพราะว่าปีหน้าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เป็นชงร่วมนะคะก็คือปีขาลมีสิทธิ์ที่จะถูกหักหลังค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าจะหลุดจากตำแหน่งไหมจากพื้นดวงณเวลานี้ยังไม่ได้หลุดจากตำแหน่งถือว่าดวงยังดีอยู่ คนแรกเลยนะคะ <laughs> ท่านองคมนตรีประยุทธ์ นะคะคนที่สองคือท่านอนุทิน อยากให้ระวังสองท่านนี้เป็นหลักนะคะถึงแม้ว่าจะดู support ดูคุยกันได้แต่ถึงเวลาแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังก็จะมีสองท่านนี้เนี่ยคอยบงการหรือคอยจัดแจงอันนี้คือสิ่งที่ดวงนะสายไสยศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ไม่ใช่ความเป็นจริงด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าภายในจริงๆเขาเป็นอะไรแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีสองดวงคนนี้ที่ค่อนข้างหนักถามว่าอีกคนนึงปอปาก็คือบิ๊กป้อมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นที่จะเข้ามาทำลายหรือเปล่า สู้ไม่ได้ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปค่ะ จะค่อยๆเกิดทีละอย่างสองอย่างก็คือที่ปายบอกว่าคำว่าดวงพิฆาตก็คือเราเป็นประชาชนธรรมดาแต่มีนกจากที่สูงถึงเวลาเขามองเราว่าพวกมนุษย์เนี่ยทำอะไรอ่ะไม่ถูกต้องเขาก็จะแก้ไขโดยการที่เขาจะบินลงมาแล้วเขาก็จะ มาปกครองแทนทุกอย่างอันนี้คือสิ่งที่ปายมองว่าเป็นอรินะ ทั้งช่วยทั้งปกป้องและทำลาย เพราะเวลาดูดวงของท่านอุ๊งอิ๊งนะคะก็คือต้องเปิดดวงของท่านทักษิณด้วย ดวงการเมืองตอนนี้ก็ต้องเปิดดวงคู่สองคนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าท่านทักษิณเนี่ยเกิดประกาศตัวนะคะแล้วก็ทำอะไรต่ออะไรเองหลายๆอย่างนะคะแล้วก็คิดว่าลูกสาวทำไม่ทันใจตัวเองจะออกมาแทรกในหลายๆกระบวนการตรงนี้เนี่ยจะทำให้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกตัดอำนาจออกเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยค่ะท่านนายกทักษิณเนี่ยตอนอายุ76กับ77เนี่ยเป็นช่วงที่น่ากลัวที่สุด
ดิฉันขอให้ความมั่นใจกับรัฐสภาแห่งนี้ว่าจะมุ่งมั่นตั้งใจบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพื่อนำความภาคภูมิใจกลับมาสู่คนไทยและประเทศไทย
จริงๆถือว่าเป็นนายกที่อายุน้อยมากๆแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันคือหน้าที่กับความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องหลังจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เบื้องหน้าขอให้ท่านเป็นคน handle เองทุกอย่างอย่าให้คนเบื้องหลังขึ้นมาอยู่แทนในตำแหน่งของตัวเองมากจนเกินไป นะคะมันจะทำให้ตัวท่านเนี่ยโดนประณามมากกว่าเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอำนาจท่านจะหมดจากที่มีแล้วน้อยอยู่แล้วจะกลายเป็นแทบจะไม่มีเลยแล้วคนข้างหลังจะขึ้นมาแซงทั้งหมดนะคะเพราะว่าคนที่อยู่ใต้ท่านเนี่ย เปรียบเหมือนท่านนายกเนาะแล้วก็ท่านทักษิณนะคะแล้วก็คนที่อยู่ตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครเนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยตรงนี้เขาจะพยายามข้ามหัว คือสิ่งที่ใบค่อนข้างห่วงแล้วก็นโยบายอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะเป็นนโยบายที่พยายามเหมือนโหบเข้าป่าให้ทำผิด พอทำผิดปุ๊บ ถึงเวลาเอาตัวนี้มาโจมตี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะต้องแข็งแกร่งแล้วก็ ท่านเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะค่ะอย่าอ่อนแออย่าใจอ่อนก็พอ พอผู้หญิงเป็นนายกทีไรเนี่ยภัยพิบัติเรื่องน้ำมาหนักทุกทีเลยนะคะช่วงปีนี้กับปีหน้าค่ะดวงเมือง มันมาทั้งสองทางก็คือมีเรื่องของภัยพิบัติค่อนข้างเยอะ นะคะภัยพิบัติเนี่ยก็จะมีทั้งดินมีทั้งน้ำที่จะต้องแก้ไข หลายอย่างไปหมดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไฟไหม้แต่เป็นไฟเผาแบงก์เป็นไฟเผาธุรกิจเผาเงิน จะเป็นแนวนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเศรษฐกิจของไทยเนี่ยปีหน้าคือเผาจริง อันนี้อีกพักใหญ่ค่ะก็ยังสบายๆอยู่เพราะ ยังไงก็แล้วแต่อะค่ะท่านยมก็บอกไปว่ายึดที่มั่นไว้ที่กรุงเทพปลอดภัยที่สุด ดูแล้วเหมือน มันสร้างหนี้เพิ่มแล้วเดี๋ยวจะมีหนี้ก้อนใหญ่อีกที่ไม่ใช่แค่เงิน 10,000 ที่เขาจะต้องแจกเรานะจะต้องไปกู้อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเอาเข้ามาแล้วก็ทำให้ ปีหน้าเนี่ยค่ะมีเรื่องของการที่จะต้องใช้เงินเพื่อ ไปซื้ออะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นรถถังเรือดำน้ำอีกรอบนึงหรือคอปเตอร์หรือพวกปืนยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวกับทางด้านทหารเพื่อให้ฝั่งนู้นสงบอันนี้มันไม่แน่ใจเหมือนกันมันขึ้นมาแบบนั้นแล้วก็พองบไปหมดตรงนู้นเนี่ยงบของประชาชนที่จำเป็นจะต้องใช้อะค่ะมันก็ลดน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็จะกลายเป็นนโยบายที่ว่า อาจจะมองให้แบงก์เปิดกู้ เปิดทำธุรกรรมอะไรที่แบบว่า เป็นแนวพิเศษใช้ราคาต่ำดอกเบี้ยต่ำถึงเวลาปุ๊บตีดอกเบี้ยราคาสูงคนจ่ายไม่หมด แบบนี้มันจะกลับขึ้นมาอีกปายเลยมองว่าตรงนี้คือการเผาจริง อย่างแรกเลยนะคะสิ่งที่ปายพูดตลอดเวลาก็คือห้ามเกี่ยงงานห้ามออกจากงานต้องสู้ต้องทำงานนะคะใครที่เป็นเจนรุ่นใหม่ๆอะนะแล้วก็คิดว่าแบบอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอะตอนนี้มันไม่ใช่ยุคแบบนั้นแล้วมันเป็นยุคที่เราจะต้องเอาตัวรอดเราต้องมีเงินรองหลังเอาไว้นะคะมีของกินมีของใช้มีเงินที่ต้องจ่ายรายเดือนนะคะไม่เหมาะกับการที่เราจะเริ่มธุรกิจใหญ่ๆแล้วก็ไปกู้เยอะๆเพื่อที่จะมาลงทุนครั้งแรกนะคะอันนี้ไม่เหมาะเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอยากให้คนไทยเนี่ยได้เตรียมตัวในเรื่องของการหาความรู้โดยเฉพาะการให้ความรู้กับเด็กๆภาษาไทยอาจจะไม่ใช่ภาษาแม่ของเราอีกต่อไปอาจจะเป็นภาษาจีนหรืออาจจะเป็นภาษาอังกฤษที่จะต้องพูดในชีวิตประจำวันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความเอาตัวรอดในช่วงปี2ปีข้างหน้านี้เลย